สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีเทคนิคดีๆมาให้อีกแล้วนะครับเกี่ยวกับรถไถ และใบตัดหญ้า ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกคน ที่เข้ามาดูนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะ นะครับ มีปัญหาเวลาตัดหญ้านะครับทุกคน ใบมีดด้านล่างเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่มันจะอยู่อย่างนี้ นะครับ มีใบโน่นมีเถาวัลย์เถาอะไรนี่ แน่นไปหมดนะครับตอนนี้ใบมีด ถ้ารถเปล่าๆไม่หมุนแล้วนะครับ เพราะว่ามันติดเยอะ นะ นี่ ทีนี้ วิธีใช้วิธีแก้ของผมคือนี่ครับใช้เคียวเล็กๆนะครับ นี่เคียวเล็กๆไม่ต้องเราไม่ต้องก้มไม่ต้องใช้มีด เกี่ยวอย่างนี้เลยครับ แต่มันก็ขาดออกมาง่ายๆนี่ฮะ เห็นไหม นี่ นี่ฮะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องเสี่ยงอันตราย กลัวว่าใบมีดจะหล่นลงทับถ้าเกิดเราอยู่ ในแปลงคนเดียวนะครับ แงะๆแล้วก็เกี่ยวออกมานะครับ แต่ว่าอย่าเข้าไป อย่าหันคมนี้เข้าไประหว่างนู้นนะครับเผื่อโดนอะไร นี่ แล้วก็ออกง่ายเห็นไหมฮะ นี่ มันขาดง่ายด้วยเพราะว่าบางบาง บางกรณี เอ่อ ตัวนี้ มันก็ขาดยากนะครับ ก่อนหน้านี้ใช้ใบมีดมันขาด กว่าเราจะเข้าไปกว่าจะจับ นะครับกว่าจะออก แต่ใช้ตัวนี้ง่ายหน่อย นี่ มันก็ออกแล้ว เนื่องจากตรงนี้ผมทำมือเดียวมันก็เลยลำบากนะครับแนะนำทุกคนนะครับนี่ให้ใช้เคียวแบบนี้นะครับ แค่ดั้มดั้มมันก็เราใช้เก็บไว้ประมาณสักสักสองฟุตก็พอนะครับพอให้ใช้มือเกี่ยวแบบนี้ นะครับพอให้เคียวเข้าไปถึง นะฮะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ นะครับ ง่ายกว่าใช้มีดเยอะนะครับ เสี่ยงอันตรายน้อยกว่าด้วย นะฮะ ฝากไว้นะครับทุกคน นะครับ นี่ใบตัดหญ้ารถไถแบบนี้นะครับ เวลาเกิดปัญหา น่าจะใช้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ